เริ่มเลยนะโอเค
เพลงใหม่เพิ่งปล่อยมา
ครับผม ก็เพิ่งปล่อยเพลงเอ่อเพิ่งปล่อย เอ็ม วี ครับผมเพลงใครจะรู้ครับก็จริงๆเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้ม Grow with the Flow จริงๆปล่อยไปพร้อมพร้อมกันทุกเพลงเนี่ยตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วแต่ว่า เอ็ม วี เพิ่งจะมาปล่อยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับก็ใครยังไม่ดูก็ฝากดูด้วย
การเตรียมตัวของของซิงเกิลนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ผมว่ามันเป็น มันเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ผมว่ามันมันจะพูดว่า ง่ายมันก็ไม่ง่ายจะพูดว่ายากมันก็ไม่ยากผมว่ามันคือการหาความพอดีของการเล่าเล่าเรื่องราวเรื่องราวเนี่ยครับรวมถึงความรู้สึกอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเพลงเนี้ย อ่าพอไปทำกับพี่เติร์ดแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนกับว่าความรู้สึกที่ที่เราอยากจะเล่าอ่ะมันมันถูกขยายออกมา ซะจนพอพอพอผลผลลัพธ์เพลงมันออกมาเราชอบก็เลยรู้สึกว่าอยากทำ เอ็ม วี อะไรเงี้ยครับ
เอ็ม วี เป็นไงฮะเราลงลึกรายละเอียดยังไง
เอ็มวีสวยมากเลยอ่ะโอ้โห
เออ
สวยเก๋มากเลยฮะ
feedback feedback feedback
ก็ก็ดีครับดีครับก็ผมว่ามันมันเป็น เหมือนการ ไปลองทำอะไรใหม่ๆนะหมายถึงว่าพอพอพอคิดแล้วรู้สึกแล้วทำอะไรผมว่ามันก็เป็นเป็น เป็นรสชาติของการเป็นศิลปินนะรู้สึกว่าเราอยากจะเล่าอะไรในในมุมไหนคิดอะไรออกก็ก็ลงไปทำมันตามความรู้สึกตามตามสิ่งที่เราจะเล่าอะไรอย่างเงี้ย
การเป็นผู้กำกับ
คนฟัง
เออใช่
ตื่นเต้นนะผมว่ามันมันมีก่อนอันนี้เราเราพอเราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยเราจะมี area ใน part ที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่าพอพอเป็นผู้กำกับมันเหมือนกับว่ามันไม่มีกรอบแล้วมันก็เหมือนว่าตัวเราเองก็ต้องลงไปกำหนดควบคุมแล้วก็ตัดสินใจอะไรหลายอย่างนะครับ
คิดภาพที่คิดไว้กับสิ่งที่เกิดขึ้นมันตรงกันไหมครับ
โอ้เหมือนเป๊ะเลยครับ
เฮ้ยเราทำได้งานได้ดีมาก
สุดๆ
สิ่งนี้ท้าทายสำหรับหน้าที่นี้
ร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยเลย
อะไรนะฮะ
เราตั้งไว้ร้อยได้ร้อยได้ร้อย
ก็ผมว่าผมว่ามันมันมันมีการแบบ พอพอ เอ็ม วี แล้วไอไอเดียมันมันมันไม่ได้ยากมากหมายถึงว่ามันเป็นไอเดียที่มันเล่าความเรียบง่าย
อืม อืม
มันเลยเหมือนกับว่า มันมันควบคุมปัจจัยอะไรหลายอย่างได้เพราะว่าพอเราเล่นเองด้วยเรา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 เข้าใจอารมณ์ที่จะเล่าเป็นอย่างดีพอเป็นพี่ตั้งเราเราคุยกันอย่างละเอียดด้วยแล้วก็หมายถึงว่าเป็นคนที่ที่ที่รู้มือกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มันเลยเหมือนกับว่าค่อนข้างออกมาตรงกับที่คิดไว้ครับ
สนใจงานเบื้องหลังแบบนี้ใน part อื่นๆไหมครับภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ
อืมยังเลยครับผมผมว่าผมว่ามันอยู่ที่มันอยู่ที่ไอเดียหมายถึงว่าถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเรา เราไปเจอเรื่องอะไรหรือไปเจอความรู้สึกอะไรแล้วเรา เราคิดออกแล้วเราอยากจะทำอะไรเงี้ยถ้ามันมี drive ผมว่ามันทำได้แต่หมายถึงว่าผมว่ามันมันขึ้นอยู่กับแต่ละแต่ละเรื่องครับ
อืม ยากกว่าที่คิดไหมคะ
ยากกว่าที่คิดครับยากกว่าที่คิดยากกว่าที่คิดผมว่ามันมีความกดดันอะไรหลายอย่างแล้วก็แล้วก็มีอย่างที่บอกว่า มันไม่มีถูกไม่มีผิดอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันก็ต้องตัดขอบไปด้วยความรู้สึกแล้วก็แล้วก็เซนส์เยอะเหมือนกันครับ
แต่แฟนๆก็อยากเห็นเราแบบ skill แบบเบื้องหลังแบบให้มันมากกว่านี้อะไร
เออ
เราลงไปลุย
อย่างเงี้ย
ใช่ไหม
เบื้องหลังแบบจริงๆจัง
เออแบบ จาก
เอาเบื้องหน้าก่อนดีกว่า <laughs> เบื้องหน้าก่อนดีกว่าเบื้องเบื้องหลังเดี๋ยวก็ถ้าคิดออกก็พยายามทำเพราะว่ามันผมว่ามันก็สนุกอีกแบบหนึ่งแต่หมายถึงว่าตอนนี้ก็ พยายามโผล่หน้ามาเยอะๆอยู่ครับช่วงนี้
การทำงานทั้งสอง part ด้วยกันมันยาก
ผมว่ามันสนุกนะผมว่ามันสนุกมันเหมือนกับว่าเราได้เราได้ ในในฐานะคนทำอ่ะเราก็รู้สึกว่าเราได้ทำอะไรที่ เราเห็นภาพในฐานะคนคิดเราก็ได้คิดอะไรที่เรารู้ว่ามันจะไปถึงปลายทางผมว่ามันก็ไปด้วยกันแล้วก็สนุกสนุกครับ
balance ยังไง balance ยังไงเพราะว่าบางทีต้องเบื่อหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยแบบ
แล้วงานเบื้องหน้าล่ะ
ก็จริงๆแล้วทุกทุกอันน่ะมันจะมีคนแบบคอยช่วยอยู่แล้วอะไรเงี้ยหมายถึงว่าพี่ๆที่บริษัทหรือว่าจริงๆแล้วอย่าง อย่างผมรู้สึกว่าผมทำงานกับ ความกดดันที่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามัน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 มากเกินไปสำหรับตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าอ่า อย่างเพลงถ้าเรามีเรื่องที่อยากจะเล่าเราก็ แต่เราคิดไม่ออกว่าเราจะเขียนยังไงเราก็เราก็อาจจะแต่งแต่ทำนอง หาคนมาเขียนเนื้อหรือเราอยากจะเขียนเนื้อเราก็อาจจะให้คนอื่นช่วยแต่งทำนองอันนี้เราไม่ได้แต่งเลยเราแบบอยากทำ เอ็ม วี อะไรเงี้ยผมว่ามันมันก็ subjective มากแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วก็อะไรก็ตามที่สุดท้ายแล้วมันเล่าความรู้สึกของเราได้แล้วเรารู้สึกว่าเรา เราดีใจแล้วหมายถึงว่าภูมิใจกับงานของเราอะผมว่าแค่นั้น
มวลนี้อยากเอา passion นี้ไปสู่คอนเสิร์ต
ก็คอนเสิร์ตก็จะเต็มไปด้วย passion นี้เหมือนกันรู้สึกว่าเราก็พยายามจะทำอะไรที่มัน ที่มัน เป็นสิ่งที่เราอยากจะนำเสนออะไรเงี้ยแล้วก็แล้วก็พาตัวเอง ไปสู่พัฒนาการอีกขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็เราก็นำเสนอในในในความเป็นตัวเราในวันนี้อะไรเงี้ย
คอนเสิร์ตเป็นยังไงฮะตอนนี้ไป
การเตรียมงาน
อัปเดตยังไงบ้าง
ถึงระดับไหนแล้ว
ก็ตอนนี้คอนเสิร์ตก็อ่า วางโครงเพลงทั้งหมดเสร็จแล้วครับแล้วก็วางโชว์ทั้งหมดเสร็จแล้วตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกซ้อมล้วนๆครับผมแล้วก็มีแบบสคริปต์อ่า transition นิดหน่อยเนี่ย
แต่เหมือนพี่กินชอบสีส้มนะทีวีงานจะเป็นสีส้มคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็สีส้มครั้งที่แล้วก็สีส้มคอนเสิร์ตอ่ะ
ฮะเป็นเป็นแบบ สีที่ชอบสีที่ใช่
อ๋อ
ครับผมก็ชอบชอบสีส้มรู้สึกว่ามันมันมัน มัน represent ความแบบ retro ความรู้สึก ที่ที่เป็นโทนสีประจำตัวแล้วกันครับ
อ๋อ
ใช่นะฮะ
ตีมตีม
โอ้ยผมว่าหลากหลายผมว่าหลากหลายคอนเสิร์ตก็ก็น่าจะมี หลายธีมหลายสีหลายความรู้สึกหลายอารมณ์หลาย frequency ครับ
เออแต่ทุกคนลุ้นที่สุดก็คือ guest รับเชิญนี่แหละ
อ
อ่า
แขกรับเชิญ่นี่แหละว่าจะมีใครบ้างอะไร
า ครับ
มีสีที่ชอบแล้
วางวางไว้
เออ
วจะมีคน
เมื่อวางวางบ้างยังฮะ
คัดคัดไว้บ้างหรือยัง
เออ
อะไรนะฮะ
คัดคัดไปวางแขกรับเชิญ
คัดคัดไว้ยังใครใครพอเข้ารอบบ้าง
จริงๆก็เลือกหมดแล้วครับเลือกหมดแล้วก็ก็ก็ final final ไปหมดแล้วก็
มีสีที่ชอบแล้วจะมีคนที่ชอบมาด้วยไหมคะงานนี้
ฮะ อะไรนะฮะอะไรนะ
มีสีที่ชอบแล้วจะมีคนที่ชอบมาด้วยไหมคะงานนี้
ผมชอบทุกคนครับผมชอบทุกคน
อ่า
ทุกคนที่มาคือล้วนเป็นคนที่ผมชื่นชอบทั้งสิ้นแล้วก็ผม
เออ อืม อืม
รักทุกคน
เลือกเพลงให้เขาด้วยไหมเลือกเพลงให้เขาด้วยไหม
อะไรนะฮะ เลือกให้ด้วยแล้วก็แล้วก็บางคนเราก็ถามเขาว่าเขาอยาก
เออ
เราเรามีฟังก์ชันโชว์แบบเนี้ยเขารู้สึกว่าเขาอยากจะจะร้องเพลงไหนอะไรเงี้ยก็ก็มีมีปรึกษาปรึกษา
จะจัดขึ้นมาไหนนะ
จัดขึ้นวันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้ามีนาครับที่ Impact Arena เมืองทองธานีครับ
บัตรจะมาแล้ว
บัตรจะขายวันที่
หก
เอ๊ะ
เจ็ด
เอ๊ะ
เจ็ดเจ็ดเจ็ดกุมภา
เจ็ด เจ็ดกุมภานะเจ็ดกุมภาให้ลุ้นให้ลุ้นนิดนึงนะครับผม
กี่โมงกี่โมงต้องเตรียมตัว
ต้องต้องต้องโอยัวมากเลยเนี่ย
สิบโมงถึงเที่ยงก็จะที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสครับแล้วก็หลังเที่ยงเนี่ยก็กดกันได้ทั้งเคาน์เตอร์เซอร์วิสแล้วก็ออนไลน์ทุกทั้งระบบนะครับผมของทาง All Ticket
เขาบอกว่าจะกดบัตรไม่ทันอ่ะพี่
เออเอากี่วิตัวเอา
ไปนะ
ตัวเอากี่วิ
โอ้ผมไม่รู้เลยพี่ที่ผมว่ามันก็ จะโซเอาหรือเปล่าก็ก็ต้องไปลุ้นเอาอะไรเงี้ยผมว่าก็ก็มีมีคนมีคนที่อยากมาแล้วก็ได้มาผมก็รู้สึกว่ามันก็ก็ก็โอเคแล้วครับผม
มีแผนว่าจะเพิ่มรอบกันไว้บ้างบ้างบ้างไหม
ไม่มีเลยครับไม่มีเลยผมผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่า สามรอบนี่คือ นี่คือ คิดมาอย่างดีแล้วครับแล้วก็แล้วก็กับกับพี่ๆทีมงานอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นเป็น sweet spot ที่เหมือนว่าเราเรายัง deliver quality ที่ที่เราควบคุมได้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าเป็นเป็นปริมาณที่คิดว่า อยากจะให้คนทุกคนที่อยากมาได้มาอะไรเงี้ยก็ก็ หวังว่าจะ เป็นอย่างนั้นนะครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
insert ลูก insert
เอาได้ครับ
ขอหนึ่งนาที insert
<laughs>